ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เมย์ด้วย กิ้งกิ้งกิ้งบ๊ายบาย <laughs> โอ๊ย
How, how you like that? You gon' like that?